อุ้ย ตกใจเลยนะพุ ดูตรงนี้สิ มันก็ดูปกติพอนั่งพอไอตัว ไอแผ่นนั่งร้านมันเอียงลงนะดูเหมือนนะ ดูเหมือนกันตรงนี้หักเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ยังดูเหมือนหักเลยเนี่ย มันเส้นลวงนู้นลวงตา นี่หัวทิ่มเลยนะเส้นนี้ มีวิธีแก้ปัญหาที่ยากๆทางนั้นเลยพี่ป๋อง ไม่ได้ก็บอกมา เนี่ยเขียนบันทึกเอาไว้เนี่ยไปอ่านดูนะเพราะว่า อาจารย์ใหญ่ว่าไงก็ว่าตามแล้วนะเรื่องอะไรอะไรเนี่ย ไม่งั้นขอให้บอก นี่ไงคุณวิทยาไปไหนวะ นี่ไงวันนั้นน่ะที่ใครพูดอ่ะไอ้เรื่องพื้นน่ะ ใช่ไหม ผมบอกเอางั้นอาจารย์วิทยาโกหกผมได้ยังไง อาจารย์วิทยาจะโกหกผมได้ยังไง ว่าได้ไม่ได้เนี่ย รู้เรื่องหรือเปล่าพูดส่งเดช ใช่ไหมนี่พูดความจริงอันเนี้ยอาจารย์พระนี่มันอย่างงุ้นอย่างนี้ต้องการเอานี่ไปลงคานหลักมันก็ทำ ไม่เคย บางทีไปพูดอะไรเพื่อให้ได้พูดเนี่ยมันไม่ควรพูดมันเลอะเทอะ เนี่ยยืนอยู่นี่แล้วก็ตรวจ site ทุกครั้งและคนพูดไม่เคยมาเลย ดูมันดิมันตาทิพย์ไง ไม่ใช่อ่ะ นี่เขาข้อมูลที่เป็นจริงนี่เวลาออกแบบไม่ใช่ตามใจนะก็ต้องดูข้อมูลบางทีก็ขอตรงนี้แล้วก็ขอตรงนั้นอะไรเงี้ย ไม่ได้ไปเขาก็เลยนินทา
ครับอาจารย์
เอาแล้วแก้มาอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นประมาณกลางมกราครับ
คุณแก้แล้วผมจะมายืนอยู่ด้วย
ครับ
ผมขี้เกียจพูดมันต้อง2 ปีแล้วเนี่ย ผู้ไอ้นั่นถ้าเป็นไปได้หลังปีใหม่ให้ลองคิดอ่านเรื่อง mock up เลยนะ ไอ้ตรงนั้นอะ หาวิธีความสูงเท่าไหร่ก็ไม่รู้มันมีแบบ มันสามารถยึดกับนั่งร้านก็ได้นะ แล้วก็เอาสีขาวทาเลย ให้มันเหลืองหรือขาวดีว่าเหลืองมั้ง ให้มันเห็นน่ะ ผมจะมองให้มันต่างกันนั่งร้านดิ ผมจะมองยอด4 ยอด5 ยอดดูพร้อมกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าเอาลำยองชุดนั้นมาปรับปรุงแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นซ้อนที่1แน่นอนหรือ2ก็ตามใจลองเอาขึ้นดู แต่โมบายเคนเนี่ย เวลาเอาขึ้นเนี่ย ถ้าไม่คุ้มเนี่ยเขา <laughs> ไม่รู้เขาอะ คือเราจะ มันเอามายก2 ทีแล้วเลิกเนี่ยมันไม่รู้อะ มันเช่ากันเป็นวันเหรอไงไม่รู้นั่นน่ะสิมันก็มีปัญหาเรื่องนั้นอีกเวลาลงหล่อเขาเช่าเขาจะคิดปริมาณงานเลยใช่ไหมฮะแต่นี้เราไม่ใช่ความหมายนั้นนี่ แล้วตรงนี้มันต้องพูดกันยังไงอ่ะ คือจริงๆมันมีการลงทุนในส่วนที่มันไม่เกี่ยวกับใครอยู่นะมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมฮะ มันกลายเป็นเกี่ยวกับ owner ทีเนี้ยใช่ไหมไอ้ผู้รับเหมานี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่งานเขาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย แล้วตรงเนี้ยพูดกันยากด้วย เนี่ยคุณวิทยานี่กำลังมานี่ เห็นไหม แผนการ มันเปลี่ยนไปจากไอ้ยอดทิศขึ้นไม่ได้ใช่ไหมฮะก็เลยหันมาเล่นลำยอง นี่ลำยองเนี่ยมันหล่อไปบ้างแล้ว เป็นตัวอย่างจะเอาลองเอาขึ้น เพื่อที่จะเอาปัญหาที่เห็นจากการหล่อครั้งแรกอ่ะ เอามาแก้ไขในส่วนซ้อน3ซ้อน4ถามว่าการยกลำยองซึ่งจะเป็นงานตัวอย่างขึ้นไปเนี่ย มันไม่ใช่งาน คือโมบายเครนเช่ามาเป็นวันเนี่ยเอามายก2ตัวเนี่ย ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นงานของเขาไอ้นั่นก็ไม่ใช่แล้วเป็นงานของใครแค่นี้ก็พูดกันยากแล้วนะ เนี่ยถึงได้บอกว่ามันยากเย็นมาก จริงๆนะถ้ารับรู้ด้วยใจเป็นธรรมเนี่ยนะมันจะช่วยกันทำงาน ไม่ใช่มาไม่ใช่ มันจะช่วยกันแก้แล้วสุดท้าย ต้องให้มาผมชี้ทำไมอ่ะมันก็เป็นเหตุผลที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นการลงทุนชนิดที่ว่ามันเป็นผลดี ใช่ไหมแต่ผลดีมันเป็นผลดีกับงานไง ถ้ามาเป็นเรื่องงานขายงานกูงานมึงเนี่ยมันพูดกันไม่ได้ไงมันเป็นงานตรงเนี้ย ถึงได้บอกว่าบางที ก็เหมือนกับอย่างที่ว่าถ้ามันเป็นไปได้เรื่องนั่งร้านน่ะ ผมว่าเอาทั้งนั้น ลงทุน มันจะได้สำเร็จประโยชน์ นี่พอไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยก็ต้องแผนงานตรงนั้นก็ต้องหยุดแล้วไปทำ วางแผนใหม่ แล้วก็เสี่ยง เพราะว่ามันไม่มีแกนที่จะเป็นตัวกำหนดไงเพราะมันต้องกำหนดจากแกนตรงนี้ค่อยๆใช่ไหมฮะนี่เรานี่ปัญหา นี่ใช่ไหม บอยนี่ใช่ไหมใหญ่สุดอะ ปลายเสานี่ใหญ่สุดใช่ไหม ต้นเนี้ย
ใช่ครับต้นตรงต้นตัวท้ายสุดจะใหญ่สุดนะอาจารย์ไม่ใหญ่ครับต้นนู้นใหญ่กว่าครับอาจารย์
ต้นมุม
ครับ ต้นนั้นก็ตอนที่อาจารย์แบบ ช่วงท้ายสุดอะครับ ที่อาจารย์เพิ่มแล้วด้านบนก็
อ๋อเข้าใจเข้าใจ เพิ่มโคนนี่ไม่เกี่ยวกับปลายนี่
ปลายใหญ่อยู่แล้วครับใหญ่สุดครับอันนู้น
อ๋อ เพราะว่าระดับมั้ง layer ไอ้ใช่ไหม
ระดับครับ
เนี่ยโอ้ จำภาพนี้ไว้นะเดี๋ยวไปดูข้างในคือถ้าใช้สี บานกับกรอบเช็ดหน้าเป็นสีนี้ มันใช้ได้แต่สุดท้ายข้างในมันจะทำยังไง มันไม่มีทางเลย paint ก็ไม่ได้ เพราะว่าผนัง paint มันไปเบรกแล้วนี่ไป paint ม้วนไปทุเรศ นะ ถึงจะออกแบบรูปแบบใหม่แต่เป็นงาน paint ไม่เข้า หรือถ้าทำให้เป็นงานเต็กเป็นบานแผลเป็นฟังก์ชันของการพับบาน สีก็จะไม่เข้ากับจิตรกรรมฝาผนัง ไม่มองในแง่ของการทำสีไม่ว่าจะเป็นทาสีให้มันเป็นเต็กหรือว่า paint ให้มันเป็นงาน paint ก็ไม่เข้าเลย งาน paint ก็ไม่เข้ากับหน้าต่าง กันกับวิหลักการที่ว่าอยู่ๆ paint แล้วพับเข้าไปทำไมมันไม่เบรกล่ะ ส่วนถ้าเป็นงานเต็ก สีก็ไม่เข้ากันกับ หน้าต่างเพราะหน้าต่างเป็นแดงแล้ว
ครับ
ถ้าเข้ากับหน้าต่างก็ไม่เข้ากับงาน paint ถ้าเข้ากับงาน paint ก็ไม่เข้ากับหน้าต่างประสาทกินมีทางเดียวเปลี่ยน material เป็นทองเหลือง เหมือนเสาอ่ะ
นี้เลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ทีนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละจะทำยังไง เมื่อกี้คุยกับท็อปบนรถอ่ะ
ครับ
อีกวิธีหนึ่งที่ถูกกว่าก็คือปิดทอง
ครับ
แต่ว่าโป๊ยังไง โป๊ต้องตึงอะไรใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ครับต้องตึง
ผนังคุณอ่ะมันตึง
ตึงไม่ได้ครับ
ไม่จริง
ครับ มันโป๊ต้องตึง
ถึงได้อยากจะเจอคุณสมยศ
อืม
แต่ตอนนี้คิดถึงเรื่องการตัดเป็นแผ่น
ครับ
เหมือนการปูกระเบื้องอ่ะ แต่ว่าแกนมันเยอะแยะมันก็จะดูขวักไขว่ไปไม่เรียบร้อยไม่เป็นระเบียบ
ครับ
ใช่ไหม ไม่ว่าจะตัวมันเองหรือว่า ประกอบกันขึ้นเป็นหลายช่องเปิดเนี่ยมันก็บิดไปบิดมา ทำไงจะเจอคุณสมยศได้ไหม
พอสามารถทำตึงได้
เอ๊ะท็อปตัดเป็นแผ่นไม่ได้อะ ตัดเป็นแผ่นตามยาวอะ
ไม่ใช่ครับตรงตึงมัน
ประเด็นคือมันต้องดัดให้เข้ารูป
กลับตึงทำ
รอยเชื่อมมันจะเยอะ
มันต้อง
มันก็เหมือนหลักการเจดีย์อ่ะ
มันต้องตึงให้
ใช่ครับ
ค่อยๆ
แน่ใจเลย
เป็นกลีบ ต้องซอยอย่างนี้เลยอะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะ
เพื่อให้มันค่อยๆเคลี่ยเหมือนพัด
ค่อยๆคลี่เหมือนพัด
ใช่ครับแล้วก็เชื่อม ตรงรอยเชื่อม
โอ้โหขัดกันตายเลย
ใช่ครับขัดก็จะ เหมือนเจดีย์แล้วก็บุบบิบูบี้ไปหมดเลย
ถ้างั้นเรา ถอดพิมพ์อ่ะสมมตินะ หรือว่าเอาแบบไป CNC เป็นฟอร์มแต่ว่าเอา space ให้มันเป็นฟอร์มอ่ะแล้วเอาตัวฟอร์มอ่ะ ที่มันถอดมาจาก space เอามาทำเป็นโมอ่ะ ที่จะจัดการกับมันอ่ะ คือมาทำข้างนอกอะแหละ แล้วก็จะจับยัดเข้าไปที่หลังนี่ได้ไหมอ่ะ จะดูวิธีไหนก็ตามใจ จะคลี่เป็นพัดหรือจะอะไรก็ตามใจก็ใช้วิธีนี้ แล้วก็ตัวใครตัวมันด้วย
ใช่ครับ
ที่มันยึกยักไอ้เรื่องช่องหน้าต่างเนี่ยเพราะเหตุนี้ไม่ใช่ว่าคิดไม่ออกไม่ใช่ว่าสรุปไม่ได้แต่ที่ยังไม่ใช่มันไม่ประสานกันนะกับข้างใน
เคาะ
ฮะ
เคาะเหมือนบูถ้วย
ได้ไหม
แต่มันก็จะเป็นลายรอยค้อน
ไม่เป็นไร ผมไม่ได้แคร์นะ
เนี่ย
แต่ให้มันได้ปริมาตรเท่านั้นเองเคาะก็เคาะดิเป็นรอยเครื่องมือก็เอา
ให้ช่างที่ดุลนะครับน่าจะได้
เหมือนพวกดุลถ้วยที่อาจารย์เคยมาให้ดูอะ
เฮ้ยหรือว่าจะให้ช่างเบนมาได้ไหม
<laughs> ต้อง
ไอ้ช่างสลักดุลน่ะ
น่าจะได้ครับต้องช่างพวกนั้นเขาจะมีเครื่องมือ
มันน่า
แต่ต้องเคาะแผ่นทองเหลืองเนี่ย
รักจะไม่ได้หนาด้วยจะได้
ไม่ถ้าเกิดต้องการมันนิ่มกว่าไหมทองแดงอ่ะ
ก็นิ่มกว่า เออก็ได้เขาใช้ไฟช่วย
โอ้ยถ้าทำอย่างนั้นได้มันไม่จำเป็นต้องหนาเลยนะ ใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนขึ้นรูปพ
พวก
วกขันพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาเอาแผ่นทองแดงมาแผ่นเขาขึ้นเป็นหม้อเป็นไหแบบนั้นอ่ะ
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแต่มันก็จะมีรอยเครื่องมือ
ไม่เราก็มีวิธีเก็บให้มันเหมือนกับขันลงหินดิ
ครับ
โอ้โหแบบ มันเหมือนมัน ไอ้คุณค่าตรงนี้มันไม่ลงทุนทำไม่ได้นะ
ถ้าเกิดว่าแผ่นใหญ่มันเคาะทีเดียวมันไม่ไปก็อาจจะเชื่อมต่อแผ่นแต่เชื่อมใหญ่หน่อยแล้วก็เคาะเก็บเอาอะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็จะเนียนๆอยู่
เขาเก็บให้เป็น
แต่เมื่อกี้ที่พูดอะถ้าเกิดเราสามารถ
รอยต่อ
ทำเป็น SketchUp อะไรก็ตามใจให้เห็นเป็นรูปร่างอากาศ กลับข้างอะนะแล้วเอาตรงนั้นอะมันเป็นฟอร์มให้มันเป็นโมอะแล้วเอาไปบุกขี้ผึ้งหล่อบรอนได้ไหม แต่ว่ามันต้อง3 มิลอะไรเงี้ยแล้วตัดอย่างก็ตัดได้แล้วก็ไปแต่งในที่ แต่ถ้าหล่อบอลเนี่ยมันไม่ต้องกลัวว่าจะต้องบางนี่หนาก็ช่างมันดิ แต่ว่าหนาไปไม่มีประโยชน์ถ้ามันบางได้ก็บาง มันทำได้ไหมท็อปถ้าว่า ไอ้ space ที่มันเป็นรูป point arc นะ
ครับ
เรา ทำให้มันเป็นรูปทรงของอากาศเพื่อจะให้มันมาเป็นตัวหนุน
ได้
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นตัวรองอ่ะเหมือนโมอ่ะ
ไอ้นั่นเราเหลืออยู่นี่ ไอ้ตัวที่เราถอดพิมพ์ไว้อะเหลืออยู่ปะ
แต่ไม่ไอ้ผิวสุดท้ายเนี่ยมัน finishing มันคือการฉาบนี่ มันจะไม่เท่ากันด้วยใช่ไหม เพราะมันบิดไง อย่างน้อยก็ center เนี่ยมันก็อย่างนี้ละ
ใช่ครับ
แต่ละช่องมันเท่ากันไหมล่ะ
อาร์คมันเท่ากัน
มันเท่าแต่การฉาบเพราะตัวนี้มาฉาบทีหลังฉาบ
ไม่บอยถ้ามันเป็นโมอย่างที่ผมว่าได้จริงเนี่ยนะเราเอามา adjust เอาตอนที่เป็นทองแดงไง
ครับ
ไอ้ตรงที่มันอะไรเนี่ยนะ แต่ตรงนี้มันอยากให้เป็นทองเหลืองเหมือนโคนเสาอะ มันเข้ากว่า
โด โดมนะครับอาจารย์
พูดมันเขามันใหญ่ไง
แต่ว่ามันใหญ่มันความหนามัน
เหมือนโคนเสาเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้อะ ทีแรกก็จะเอาปกหินใช่ไหมก็ กลัวจะแคลก พอเป็นทองเหลืองสวยมากเลย มันไอ้ finishing ตรงนี้มันสำคัญนะ มันจะมองเป็นการสูญเปล่าก็ได้นะแต่มันเกิดคุณค่านะ
มัน ตอนมันคลี่ขึ้นเนี่ยมันคลี่เป็นแผ่นเรียบใช่ไหม มันไม่มีมันพอมันคลี่ไปถึงตรงโค้งมันไม่มีแอ่นมีอะไรใช่ปะ
อ๋อต
มันเหมือนดึงแผ่นเรียบขึ้นมาแล้วก็
รงโคนล่าง
ปัดออกแค่นั้นพอ
โคนล่างตรงแล้วค่อยๆค่อยๆ
ให้มันเว้า ไอ้ซุ้มมันเว้านะ
มีอาความโค้งขึ้นโค้งขึ้นโค้ง
ใช่ใช่ใช่ไอ้โค้งขึ้นเนี่ย
เหมือนหอย
ครับ
โค้งขึ้นแต่ว่าหน้ามันเป็นระนาบใช่ไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เฉพาะข้างล่างนิดเดียว
เป็นเฉพาะขอบล่างอย่างเดียว
ระนาบตรงมีเฉพาะข้างล่าง
พอขึ้นไปข้างบนก็ค่อยแอ่นเข้า
ก็
มันเป็นระนาบโค้ง
พอเริ่มขึ้นมาก็จะมีนิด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 ขึ้น
ใช่มันค่อยค่อยเป็นแปลนเป็นโค้ง
ไม่ใช่หมายความว่าหน้าระนาบของแผ่น
อ่า
มันเป็นแผ่นตรงขึ้นไปอย่างนี้หรือว่าพอมันขึ้นตรงไปแล้วปุ๊บพอมันไปถึงตรงโค้งเนี่ยมันยุบเข้าข้างในอีก
ใช่
มัน
โค้งยุบเข้าข้างใน
เนี่ย ตัวล่างก็จะไปเนี่ยถ้าเริ่มขึ้นจากธรณีก็จะไปเริ่มมีนิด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 
คุณพูดให้ยากทำไมอ่ะระนาบตรงอยู่ข้างล่างแล้วก็ลงไประนาบโค้งไปเรื่อยๆแค่นี้เอง
ใช่
ไอ้โค้งนั้นอ่ะเข้าใจ
โค้งทั้งหมดเลย
มันไปยุบตรงอาร์คอะตรงอาร์คมันยุบเป็นบุ๋มเข้าไปนะ
รู้ไง แต่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่ามันโค้งอย่างนี้หรือว่ามันโค้งอย่างนี้
นี้
โค้งอย่างนี้ด้วย
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เป็น
อ้าว
ไม่ช่ว
เป็นหรือไม่เป็น
งตรงขึ้นมาจะเป็นนิดนึงแต่ว่าช่วง
ใช่มันจะเป็นเฉพาะอาร์ค
โค้งเนี่ย
มันจะเป็นโค้งเฉพาะอาร์ค
อ๋อคือมันไม่ได้เป็นระนาบตรงอย่างนี้มันโค้งอย่างนี้ด้วย
ไม่มันค่อยๆเบนอะ
โค้งด้วย
แล้วก็โค้งอย่างนี้ด้วย
ตรงเนี้ย มันจะตรงขึ้นมาใช่ไหมแล้วมันก็ค่อยๆโค้ง
จากการ
งอขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเบ่งให้มันตรงอีกทีตรงปลาย
ถ้างั้นยาก
ตรงที่มันส่งกัน
คือจุดตามสุดของระนาบของท้องระนาบมาเท่ากัน
ใช่
ไม่ใช่ลึกเข้าไปเกินระนาบข้างล่างนี่
อ๋อครับ
อ้าวก็พูดแค่นี้เอง คุณพูดซะยาก
ถ้างั้นนะยากตอนแรกว่าคิดว่าจะคลี่ ทำให้ท่านคลี่
ก็
คือมัน
เป็นแผ่นแล้วก็ตัด
ไม่ใช่แผ่นกระดาษตรงอ่ะที่ม้วนไปตกกัน
ด้านล่างตรงมาตรง อะไรนะชก ชกก็มี แล้วก็ขึ้นมาอีกตรงช่วงปลายบนปลายบนก็
ไม่มีโอ้ถ้าอย่างนั้นยากละ
ไปอย่างเงี้ย
มันใช้เทคนิคผสมได้นะ มันตัดช่วงที่ไอ้ที่บอยพูดอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
แบ่งเป็นสาม
ไอ้ตรงที่ข้างบนน่ะมันยากกว่าเนี่ยเอาตรงนั้นไปทำอีกเทคนิคหนึ่งได้
ครับ
เดี๋ยวไปดู
ครับ